แพรวาควงหน่องร่วมวันเกิดพ่อแถมรับบทตากล้องให้ครอบครัวแฟนสาว เป็นอีกหนึ่งคู่ที่พอเปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกันให้แฟนๆได้รับทราบแล้วก็ไม่วายสาดหวานให้ได้ฟินอยู่เรื่อยๆสำหรับหนุ่มหน่องธนาฉัตรบริรักษ์และนักแสดงสาวแพรวานิชาพัฒน์ฉัตรชัยพลรัตน์ แถมทั้งคู่เขาก็ขยันเสิร์ฟโมเมนต์และซีนน่ารักให้เพื่อนพ้องและแฟนๆได้ออกโรงแซวอยู่ไม่วายเว้น อย่างล่าสุดแพรวานิชาพัฒน์ก็เพิ่งจะควงแขนแฟนหนุ่มไปร่วมฉลองวันคล้ายวันเกิดให้กับคุณพ่อของเธอไปหมาดๆ แถมยังไม่วายอวดภาพน่ารักขณะที่หน่องธนากำลังลั่นชัตเตอร์ให้กับพ่อแม่และสาวแพรวาอีกด้วย นอกจากนี้แล้วหลังจากที่สาวแพรวาได้เผยภาพพร้อมข้อความ Happy Birthday ป๊าป๊าอวยพรวันเกิดคุณพ่อไปแล้ว หนุ่มหน่องก็ไม่วายเข้ามาคอมเมนต์ว่า Happy Birthday ป๊าป๊าด้วยทำเอางานนี้เพื่อนพ้องแฟนคลับต่างพากันเข้ามาแซวความหวานกลางวันเกิดพ่อ และส่งอีโมจิหัวใจให้เป็นจำนวนมากจ้า